พี่น้องเอ้ยแม่ข่อยอืม อยู่น้ำวัดนี่แหละแม่เราพี่แม่แม่อยู่พี่จังหลายยังไม่เอาเถอะมอง ฮะ
งานไปงานสบายใจนี่
พี่น้องเอ้ยแม่ข่อยอืม อันเป็นจังไดมาเคลียร์ค่ะเคลียร์เนี่ยแต่เห็นแม่ใหญ่หนึ่งอยู่ในติ๊กต็อกก็เป็นจังซั่นแหละเฒ่าม่านซ้ำกันสิบ่เป็นคือกันซะบ่แม่ ฮะ
นั่นเลยก็
ผู้น่ะพี่น้องเอ้ยพุ่นเห็นบ่ได้กันไกลอันหนึงฝ้อยเหียนอันหนึง อยู่น้ำวัดนี่แหละแม่เราพี่แม่แม่อยู่พี่จังหลายยังไม่เอาเถอะมอง น้อยโพด
เอ้ยก็เล่มไปเบิดนะ
โอ้ยเนาะมันน้อยโพดเพียจังป้าไง
ยายเลย
สิมาขอเงินเด้อเดี๋ยวนี้ ขอเงิน ไปเสียค่างวดรถ
ว้าย
ไม่หยังพ่อใหญ่เป็นยังไงอยู่หน้าเฮียนเจ้าของคือบ่มาเฮ็ดซอยกันมาเถอะแม่
ผู้รู้ผู้เพิ่นเพิ่นได้ได้บุญพร้อม
ใส่ก็พอ
ตั้งสบายใจงานเพิ่นน่ะ
ฮะ
งานเพิ่นงานสบายใจนี่
งานสบายใจบ่พอ
เออของเพิ่น
เอาเฮียนเจ้าของแม่อยู่ใกล้ๆคือบ่มาเฮ็ดซอยกันเป็นผู้เฒ่านำกัน
โอ้ผู้เฒ่าผู้นี่ขี้ข้าน
ฮะผู้เฒ่าผู้นี้ขี้คร้าน
ไปเต้
บ่อยากได้บ่บุญพอ
ได้เรื่อยอายุบุญถามว่าได้หลายพอเพิ่น
มันจะได้อยู่แห่งบ่ได้หลายทอเพิ่นแล้ววะ
เออ
พี่น้อง
การเพิ่นเพิ่นห่างเพิ่นมีบุญหลาย
<laughs> โอ้ยไม่ใช่เหรอ พี่น้องเอ้ยนี่ เท่ามานี่แหละอยากได้บุญเอาฮอดนี่กับพ่อนี่แม่ พ่อแล้วนี่เนี่ย
เออนี่ไปหอดต้นดอกไม้
โอ้เอาไปฮอดต้นดอกไม้โอ้มีคาพร้อม สิบ่ลากไปสุดวัดซะบ่เนาะบัด
บ่ ไปดอกเมียต้นไม้ตัดบ่ทันแล้วอยู่ซุ่ม
พี่น้องเอ้ยนี่ เท่ามานี่แหละอยากได้บุญ
ไปดอกเมียต้นไม้ตัดบ่ทันแล้วอยู่ซุ่มประตู